สวัสดีครับทุกคนนะปิดหน้ากากก่อนก่อนที่จะกินข้าวปิดหน้ากาก ป.อยู่เย็นนะครับก็อยู่แถวไหนอะพี่ศรีราชา
เสียชา
นะครับ อาจจะเห็นว่าชุดเราคล้ายๆกันที่เดิมอะครับไปเซ็นทรัลแต่มากินข้าวแต่ว่าไม่ได้กินข้าวที่นั่น <laughs> ก็อยู่ที่ ป.อยู่เย็น นะครับผมอยู่แล้วเย็นเป็นสุขนะครับก็ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่กี่ปีแล้วพี่
ยี่สิบสองปีแล้วค่ะ
ป.อยู่เย็นยี่สิบสองปีความอร่อยถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ได้ไม่ถึงนี้หรอกต้องบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนก็ไปเดี๋ยวเราจัดกันเลยแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันว่าเราสั่งอะไรบ้างเนี่ยเมนู ดูแล้วกันอ่ะ โคตรเยอะ ยี่สิบสองปี <laughs> ก็ของเด็ดๆทั้งนั้นแหละครับและยิ่งยิ่งติดทะเลนะบอกเลยว่าอาหารทะเลเนี่ยสด
ไป
ซิงเต็งตึงปึงปัง อ่ะ สั่งกันก่อนแล้วกัน ทุกท่านครับ ตอนนี้ ลุกไม่ไหวแล้ว ผมกินคนเดียวนะ พูดเลย
มาคนเดียวเหรอครับวันเนี้ย
ครับนี่ สิ่งที่อร่อยที่สุดคือผมว่าน่าจะเป็นผมชอบนะมันเป็นซุปมันเป็นเม signature อะใบเหลียงผัดไข่ มันเป็นมันเป็นใบที่หาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงของมัน ก็อร่อยทุกอย่างครับก็มาทานกันนะฮะบอกว่าอร่อยมากๆยี่สิบสองปีถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้ชื่อร้านว่า ป.อยู่เย็นครับอยู่แถวศรีราชาโรบินสันหลังโรบินสันศรีราชามากันได้เยอะ พอร้านเขาทุกวันก็จะคนเยอะอย่างเงี้ยแน่นๆร้านเนี่ยเต็มๆอย่างเงี้ยฮะ ก็แต่มาแล้วที่ชิวๆนะคนไม่ได้แบบแน่นแบบเยอะมากก็คือมาเรื่อยๆคือไม่เกินห้าทีอ่ะคุณได้แน่นอนหนึ่งรายการนะครับทุกคนก็มากันเยอะแล้วกันเนี่ยเพิ่งได้ได้รีวิวอาหารครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มนะครับผมไลค์แชร์เต็มที่ได้เลยบ๊ายบายสวัสดีครับ